สวัสดีครับ FC ที่รักทั่วประเทศ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกๆคน และสบายดีพี่น้องทาง สปป.ลาวนะครับ มาพบมาพ้อกันกับผมกรกาฬสินธุ์นะครับ ในเพจ อ.กรพาจวดนะครับ นะวันนี้เป็นวันพุธนะครับที่ 28 กันยายน 65 นะครับ นะก็วันพุธนี้ก็จะมีแนวทางมาแบ่งปันก็คือลาวนะครับ หลังจากงวดที่แล้วเนาะนะครับ ฟัน 8 วิ่งรูด 8 นะครับ ก็ตรงๆ 383 นะครับวันนี้นะครับก็จะมาแบ่งปันนะครับทุกแนวทางนะครับสำหรับรัฐบาลก็ดีนะครับหวยใบฟ้าก็ดีออมสินก็ดีนะครับนะวันนี้ก็จะให้นะครับ ทุกคนอาจจะแปลกๆนะนี่เป็นครั้งแรกนะครับที่นะครับเป็นการไลฟ์สดในรูปแบบใหม่มิติใหม่นะครับนะผ่านระบบพิซึมนะครับพิซึมเนี่ยทุกคนก็จะได้เห็นความแปลกใหม่นะครับในระบบนี้นะครับว่ามันเป็นแบบไหนนะครับ เพราะนั้นฝากทุกคนแชร์นะครับ ไปยังเฟซตัวเองนะครับเฟซตัวเองพอไม่ต้องมากนะครับ เอาไว้ดูนะครับ แล้วก็แจ้งผลการรับฟังให้ทราบหน่อยนะครับ เป็นแบบไหนภาพ เพราะว่ามันผ่านเป็นโปรแกรมนะครับ เป็นโปรแกรมนะครับทุกคนนะช่วงนี้นะเพราะว่าจะลองนะอันนี้ลองทางเฟซก่อนนะครั้งต่อไปก็คือจะสามารถพร้อมกันทั้ง YouTube ทั้งเพจนะครับ อันนี้เป็นการทดลองในเพจก่อนนะครับ เป็นครั้งแรกในระบบนี้นะครับ เหมือนจริงนะครับฉากอะไรต่างๆ การให้แนวทางมันก็จะมาโชว์โดยไม่ต้องปรับหน้ากล้องนะครับ มันก็จะเหมือนห้องข่าวนักข่าวนะครับ เป็นนิติใหม่อีกช่องทางหนึ่งเพราะนั้นก็ฝากแชร์นะครับแจ้งผลการรับฟังให้ทราบหน่อยนะครับ ทุกคนเนี่ยเดี๋ยวขอแชร์นิดหนึ่งนะครับ จะไม่แชร์ใน ในเครื่องที่ไลฟ์เดี๋ยวขอแชร์มันจะไปไหมเนี่ย <laughs> นะก็ลองดูแชร์ไปอยู่เนาะ <laughs> นะโอเคนะครับแชร์ไปแล้วนะครับก็ มันเป็นนี้ มิตรใหม่แบบใหม่รูปแบบใหม่นะครับนะทำครั้งแรกนะครับภาพชัดเจน เสียงชัดเจนเนาะพิมพ์ชื่อนะครับทักทายกันพี่น้องนะสื่อยังอยู่แถวใดนะครับ ฟ้าฝนอาจจะไม่อำนวยเนาะวันนี้ก็ยังดีอยู่นะครับ แต่มันคล้ายๆจะหนาว <laughs> จากตกมาตลอดนะครับเมื่อมือเมื่อเว้นนะครับเดี๋ยวขอแชร์นิดนึงนะครับเอา account นี่นะลองแชร์ไปยัง เพจ นะครับเพราะฉะนั้นยังไม่ได้แชร์ไปยังเพจอื่นนะครับ เดี๋ยวนะพิมพ์ชื่อนิดหนึ่งนะครับพิมพ์ชื่อนะ แล้วก็ทักทายกันนะอยู่แถวใดภาพ โอ้มาอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับอยู่ที่คนทำงานเนาะบ่ายสองกว่านะครับบ่าย 2:45 46นะก็ลองนะครับพิมพ์ชื่อนะ เป็น ระบบใหม่ นะเป็นระบบใหม่เราลองทดสอบระบบนะครับ การนำเสนอนะครับรูปแบบการนำเสนอว่า ถ้ามันดีอะไรต่างๆเราก็จะได้ไม่ ปรับ ภาพปรับมุมมองนะครับอันนี้ก็ โอเคเนาะ จะเห็นความคอมเมนต์ในระบบได้ด้วยหรือจะปิดคอมเมนต์ในตัวนี้ก็มันก็สามารถทำได้นะครับมันก็ สมบูรณ์แบบนะครับสมบูรณ์แบบอยู่ โอเค อยู่ทางบัวขาวฝนตกลิ่นๆค่ะอาจารย์โอ้ยเนาะ นะ สุดท้ายปลายฝนต้นหนาวนะครับสิ้นเดือนนี้ก็ หมดฝนนะครับออกพรรษาก็ประมาณ วันที่9ที่10เนาะตุลานี่ก็น่าจะ เขาหนาฝนนะพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวขอแชร์ไปยังปกติเขาห้ามแชร์เพจไปยังเพจนะเราจะลองฝืนเขาไปดู นะครับเพราะว่า คนหาไม่เจอนะ จะลองแชร์ไปยังเพจเพราะว่าเพจโดนแดง มีเหลืองอยู่เพจเดียวคือออกรเมืองน้ำดำนอกนั้นแดงหมดนะครับ คืนนี้เห็นโชว์จะว่า มันสิเป็นแนวใดเนาะ เห็นบอพี่น้อง พิมพ์ออมสินแน่ <laughs> พิมพ์ออมสินนิดหนึ่งนะครับพี่น้องพิมพ์ออมสินนะ มันไม่เหมือนแบบนั้นนะมันใช้ ไฮเทคจักหน่อย นะครับมันก็เลย อ่ะพูดเรื่องของเราเนาะมันก็ไม่ดีพูดออกทางนี้ ทุกคน ออมสินนะครับออมสิน สวัสดีครับคุณเจษลาคุณสุนันท์นะครับเดี๋ยวให้ดูออมสินนะครับออมสิน นะครับเห็นออมสินเนาะพี่น้องอยากได้เสือค่ะ คุณอะไรนะณภักหรืออะไรเนาะก็ทัก inbox เพจเด้อเพจอกรพาจวดนะครับจะไปเพจอื่นเดี๋ยวเพจอื่นมันยังมีปลอมอยู่ โดยเฉพาะกรไอซี FC กรไอซีก็ได้เหมือนกันนะครับมันจะแจ้งเตือนมายัง ตัวโปรแกรมจัดการเพจของอาจารย์นะครับมันจะมีโปรแกรมอยู่ นะครับมันจะได้ดูเป็นอันเป็นอันไปเราไลฟ์ในเพจไหนก็ทัก inbox เพจนั้นนะครับนะ มันจะสะดวก แล้วก็ มีในห้องไลน์ก็ได้ไปอยู่นะครับได้ไปอยู่ นะนุ่นนะ FC แถวนครปฐมนะ แต่ไปอยู่เชียงใหม่ที่เป็นคนเชียงใหม่นะครับ จะไปดูแลพ่อแม่ที่ไม่สบายก็เลย ได้ไปใส่ก้อนเพื่อนนะ ส่วนมากก็คือทีมงานที่อาจารย์ว่าเวลาไปทำบุญก็จะให้ใส่ไปด้วยกัน เดี๋ยวให้ดูออมสินนะครับเห็นคอมเมนต์แล้วเดี๋ยวลองดูตัวนี้ดู อาจารย์ได้ลงไปให้มาเนาะโอเห็นแล้ว นี่ครับเป็นนิมิตใหม่นะเนี่ย <laughs> เป็นฟังก์ชันใหม่นะครับ เห็นไหม ออมสินนะครับโอ้เปียกแบบไม่เลยนะ ไลฟ์สดน่าจะมีคนเดียวคนแรกนี่มั้งเนี่ยนะครับผู้ให้แนวทาง จะนะครับบ่ได้บังนะแคปก็แคปอาจารย์ไม่เห็นไม่ทันมัว วิ่งรูด5นะครับ เน้นเน้นเน้นนะครับก็คือหา2กับหา8ด้วยพี่น้องนะ752 258นะครับอยู่ประมาณนี้ออมสินธกส.บ่ต้องมาเม่นถามเด้อพี่น้องนะธกส.เนี่ยออกเดือนละครั้งนะครับออกเฉพาะวันที่16ของเดือนนะครับไม่มีธกส.นะครับ นี่คือออมสิน เห็นนี่ยังเอ่ย บ่เห็นก็จังสิว่าจังใดนะพี่น้อง <laughs> ชัดแจ้งแดงแจ๋นะครับ สวยงามเลขงามพี่น้องนะไทยกับลาวเนี่ยบ่แม่น ไทยกับออมสินเนี่ยมันก็ไม่ต่างกันมันจะเข้าในแนวจุดเด่นของรัฐบาลอาจารย์ชุดล่าง เห็นแล้วเนาะ ผ่าน เห็นเป็นช็อตๆแบบนี้ก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ รัฐบาลครับใจเย็นๆครับไปทีละอย่างทีละอย่างเนาะนะครับกำลังเฮ็ดไปทีละอย่าง ขึ้นให้ระบบนั่นก็ติดแต่อาหารตามสั่งเนี่ยมันก็ยังช้าอยู่เด้ได้เข้าคิวนะครับนะสั่งอาหารเขากินก็ยังช้าอยู่เนาะ อันนี้เนาะ ก็นิดนึงนะ มันหมดแล้วเหลือแต่รัฐบาลนะครับรัฐบาลเดี๋ยวนะ มาแล้วก็ขึ้นไปเลย ชุด ใบฟ้าเลยเนาะนะครับเพราะว่าให้ไปแล้วอย่างอื่น นะทุกคน ฟันบนฟันล่าง ก็ดูใบฟ้าตัวนี้ไปเลยนะครับ เห็นบอ นะครับ อันนี้จะรวมบนรวมล่างนะครับ เดี๋ยวขันเบิ้งบ่ออกเดี๋ยวสิย้อนกลับไปยังสูตรฟันนะครับนะแคปพี่น้อง อันนี้นะครับคัดนิ่นๆให้เล่นทุกหางนะครับ ใบฟ้าเนี่ยเล่นทุกตัวตน นะครับบนล่างและกลับ อันนี้คือคัดมาแล้วนะครับคือใบฟ้า นะครับหวยใบฟ้านะครับแต่ไปเห็นใน TikTok แต่คือมีการลบ กลุ่มอันนี้กลุ่มของอาจารย์นะครับจะอยู่ในใบฟ้าเห็นไหม นะครับเลขเด็ดกรกาฬสินธุ์นะครับดูมีกลุ่มเดียวของอาจารย์นะครับหวยรัฐบาลกลุ่มนี้จะลงรัฐบาลกับออมสินธกสไม่มีอย่างอื่นปะปน ก็จะมีแอดมินที่เป็นอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นยายแลเมืองเดยหลายๆคนนะอยู่ตรงนั้นพี่ควายคนโก้หรือหลายๆอาจารย์เยอะ นะเขาลงแนวทางของเขาเขาจะไม่เอาแนวทางของคนอื่นมาลงนะครับ นะเบิ่งออกเนาะอันนี้คือใบฟ้า ถ้าดูไม่ออกนะครับ มันมีสองแถวแถวบนแถวล่างนะ ถ้าดูไม่ออกนะครับ นะเดี๋ยวจะแยก อันนี้เห็นหรือยัง นะถ้าดูไม่ออก เห็นตัวเล็กๆให้นะ อันนี้คือล่างคือเปียดเมื่อกี้ คัดให้ไปสามหางนะครับน่าจะเห็นเนาะ นะครับอันนี้คือคัดไปให้เมื่อกี้เป็นสามหาง จะคือล่างคือเปียดเท่านั้นนะครับ เอาข้างอีกมีปัญหาอีกหรือเปล่าเนี่ย มันไว้โดนนะครับประมาณนี้เด้อพี่น้อง อันนี้คือล่างเปียก ล่างนะครับล่าง นะ ข้างเพราะว่าขณะนี้ไลฟ์มาเป็นเวลา46นาทีนะครับมันก็เลยค้าง มันไม่ขึ้นเครื่องหมายให้เลย อ่ะเดี๋ยวจะทำตัวอื่นมาทับเนาะ <laughs> อ่ะ นะครับบนนะถ้าจะมองออกเนาะเดี๋ยวจะหาตัวบนมาทับ นะเห็นไหมฟันบนนะก็คือ2น่าจะดูออกแล้วเนาะ นะครับประมาณนี้ นะครับเห็นใบฟ้าแล้วก็คือที่มองออกนะครับ มองออกเนาะ เห็นหมดแล้วเนาะ ไทยลาวรัฐบาลออมสินแล้วก็ชุด3ตัว นะครับชุด3ตัวก็คือชุดรวย เห็นไหมนะครับก็ชุดเดียวกันเห็นไหม ชุดเดียวกันนะครับชุดเดียวกัน เห็นไหม ชุดเดียวกัน นะประมาณนี้นะครับพี่น้อง นะครับประมาณนี้ เห็นอย่างที่นี้นะครับประมาณนี้พี่น้องลองเอาไปเบิ่งเด้อไปจับไปเฮ็ดไปหา เดี๋ยวขอ ยกเลิก นะประมาณนี้พี่น้องนะครับเดี๋ยวก็สิสิ้นสุดการไล่เดี๋ยวระบบมันโดนเป็นเวลา48นาทีแล้วเนาะน่าสิเห็นแล้วล่ะนะครับประมาณนี้เด้อพี่น้องนะ